ฮัลโหลสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ยูนิคอร์น เกมมิ่ง วันนี้ฮะก็มาต่อกันเลยนะฮะกับเกม Dragon Ball Advanced Adventure นะครับกับด่านที่มีชื่อว่า Abo City นะครับ I found you ฉันเจอแกแล้ว Hold it อยู่นิ่งๆ อยู่เฉยๆ Who are you? แกเป็นใคร Give me back my Dragon Ball and Krillin is life. เอา dragon ball และเอาชีวิตของโคลินมาให้ฉัน โคลินอ่า you mean that weak little kid right? อ๋อ แกหมายถึงไอเด็กที่อ่อนแอนั่นใช่ไหม ฮิฮิฮิ He is dead. หืม Glad to hear it. เฮ้ เขาตายแล้วหรือ ดีใจที่ข้าได้ยินเช่นนี้ What? อะไรนะ You killed Krillin. แกเป็นคนฆ่าโคลินสินะ Now I'm going to kill you. โอเค งั้นฉันจะฆ่าแกบัดเดี๋ยวนี้ ฮิฮิ This should be interesting. อืม นี่ก็น่าสนใจเช่นกัน โอเค I guess I will kill you too. โอเค ฉันเดาว่าฉันจะฆ่าแกด้วย เอาละฮะ Ready go. เฮ้ยหลบมันก่อนฮะ ไปเลย ฆ่ามัน โอเค I impossible how could a demon like me เป็นไปได้ไงกันแค่แค่ปีศาจอย่างฉันเนี่ยนะ Be done is by a mere human ถูกกำจัดโดยมนุษย์อย่างแก I am taking you with me งั้นแกก็ไปกับฉันด้วยละกัน อ้า เอือ ตุ่มต่ำตุ่มต่ำตุ่มต่ำ โอเค เซฟนะครับ ก็คือ yeah he really got me โห ทำกับฉันได้ดีจริงๆ โกคู I wonder how much time has passed since then ฉันสงสัยว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหนแล้ว คือฉันมานะ Hey you just who do you think you are? Hey นาย นายคิดว่านายเป็นใครหรือ โกคู Me I'm Goku. Who are you? ฉัน ฉันคือโกคู แกเป็นใคร ยาจิโรเบะ โกคู That is a strange name. I'm ยาจิโรเบะ อืม ชื่อโกคู ชื่อนี้แปลกจัง ฉันคือยาจิโรเบะ โกคู หืม That thing hanging around your neck หืม ของที่ห้อยคอของนาย โกคู It is Dragon Ball. It is the one star ball. มันคือ dragon ball มันคือบอลหนึ่งดาว ยาจิโรเบะ I found it three years ago. Got a problem with that? ฉันเจอมันเมื่อสามปีที่แล้ว อืม มีปัญหากับเจ้านี่เหรอ And so Goku happened to run into Yajirobe. ดังนั้นโกคูก็วิ่งเข้าไปหายาจิโรเบะ And in no time found a Dragon Ball. และในเวลาไม่นานก็พบ dragon ball But then King Piccolo came to land at Goku's feet. แต่แล้วราชาพิกโกโลก็มาลงด้านหลังหรือเท้าของโกคู พิกโกโล <laughs> I King Piccolo have come all this way. ดูเหมือนว่า ข้าคือราชาพิกโกโล มาแล้ว พิกโกโล to kill a little and thirst like you. เพื่อฆ่าเด็กตัวเล็กๆอย่างแกและเจ้าอ้วนนั่น ยาจิโรเบะ King Piccolo อ่า ราชาพิกโกโล อืม พิกโกโล It look like there are two Dragon Ball here as well. ดูเหมือนว่าจะมี dragon ball สองลูกอยู่ที่นี่ด้วย ยาจิโรเบะ Hey Goku you can have this ball. Hey Goku คุณสามารถมีลูกบอลนี้ได้ Goku Hey are you the boss of the guy of that guy who killed Kuririn? Hey แกเป็นหัวหน้าของปีศาจตัวนั้นที่ฆ่าคุริลิน And stole my Dragon Ball. และขโมย Dragon Ball ของฉันไป Goku I'm going to knock you flat. ฉันจะทำให้แกแบนเอง ยาจิโรเบะ Goku is a goner. โกคูแกตายแน่ๆเลย เอาละครับผม Ready fight. อืม You lose. ยาจิโรเบะ Hey Goku snap out of it. Hey Hey Goku ตื่นขึ้นมา Hey Goku อ่ะ panting อืมฮึหอบนี่ฮะ Goku choose I was no match for him at all. อืม ผมไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาเลย ยาจิโรเบะ You are as tall as nail are not you? คุณแก่งเหมือน คุณแก่งใช่หรือไม่ โกคูอืม Say I hate to ask but could you take me? ว่าฉันเกลียดที่จะถามแต่คุณช่วยพาฉันไปได้ไหม To the Kolin is Tower I can't move. ไปที่ Kolin Tower ฉันขยับไม่ได้ ยาจิโรเบะ Fine I don't mind taking you there. ได้สิ ฉันยินดีที่จะพาคุณไปที่นั่น ยาจิโรเบะ In return you are going to get me my fill to eat okay? เพื่อเป็นการตอบแทนคุณจะเลี้ยงข้าวสักมื้อให้ฉันได้ไหม ตืด โกคู and ยาจิโรเบะ headed for Kolin is Tower. ดังนั้นโกคูและยาจิโรเบะจึงมุ่งหน้าไปยังหอคอยแห่งโคลิน Meanwhile, King Piccolo has killed Master Roshi, who fought desperately. ในขณะเดียวกัน ราชาพิกโกโลก็ได้สังหารปรมาจารย์โรชิที่ต่อสู้อย่างสิ้นหวัง And took the other Dragon Ball. Then with Shenron its power become young again. แล้วเอา dragon ball มารวมกัน จากนั้นด้วยพลังของเชนรอน เขาก็กลายเป็นหนุ่มอีกครั้ง And then of all things he killed Shenron. และหลังจากนั้นเขาก็ฆ่าเชนรอน พิกโกโล ฮ่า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  This is it. This is my power. ฮ่าฮ่าฮ่านี่ไง นี่คือพลังของฉัน พิกโกโล Behold this body, I'm young again. ดูร่างกายนี้ ฉันเป็นเด็กอีกครั้ง พิกโกโล The time is at hand for the king to rule the world. ถึงเวลาที่ราชาจะครองโลก โกคู and Yajirobe at last climb all the way up Korin's tower. ในที่สุดโกคูและยาจิโรเบะก็ปีนขึ้นไปบนหอคอยของโคลิน When Krillin greeted them, he already knew about King Piccolo. เมื่อโคลินทักทายพวกเขาก็รู้เรื่องของราชาพิกโกโลแล้ว In order to release the dual dormant power within Goku is suggested using a majestic water. เพื่อที่จะปลดปล่อยพลังที่ซ่อนเร้นอยู่ในร่างกายของโกคูนั้น เขาแนะนำให้ใช้น้ำวิเศษ โกคูหึ Mystery water หืมน้ำวิเศษ โคลิน That is right. Wonderful water of the god. ถูกต้อง น้ำวิเศษของเทพเจ้า โกคู Will drinking it make me stronger? อืม ถ้าดื่มแล้วจะทำให้เรามีพลังงั้นหรือ โคลิน I can't tell you. The mystic water is a magnificent drink that draw out. ฉันไม่สามารถบอกคุณได้ น้ำวิเศษเป็นเครื่องดื่มอันงดงามที่ดึงดึงพลังของเจ้าออกมา And dormant power within you. พลังที่อยู่ในร่างกายของตัวคุณ ยาจิโรเบะ In that case he could drink it just in case, could not he? ในกรณีนั้นเขาสามารถดื่มได้ ในกรณีดื่มได้ใช่หรือไม่ โคลิน But the magic water is terribly poisonous. แต่ในน้ำนี้มีพิษร้ายแรง โคลิน Once you overcome the poison, that is when it start drawing out your power. เมื่อคุณเอาชนะพิษนั้นได้ คือตอนที่มันเริ่มดึงพลังของคุณออกมา โคลิน Nobody that ever drank the magic power has survived. ไม่มีใครที่เคยดื่มน้ำลึกลับนี้ ที่รอดออกมาได้ และมีชีวิตออกมาได้ โกคู I will drink it. ฉันจะดื่มมัน ยาจิโรเบะ What are you an idiot? You will die. ทำไรของเธอ เจ้ามันโง่ เจ้าอาจจะตายได้ โกคู I'm not going to die. I have to avenge everyone. ฉันจะไป ฉันจะไม่ไปตาย ฉันต้องการแก้แค้นแทนทุกคน โคลิน I see. In that case, come with me. ฉันเข้าใจ ในกรณีนี้ มากับฉัน โกคุ Say, where is this majestic water? น้ำลึกลับอยู่ที่ไหน โคลิน The majestic water is deep within this cave inside this jar. น้ำลึกลับ อยู่ลึกเข้าไปในถ้ำนี้ ภายในโถนี้ โคลิน Go on, get inside the jar and find the majestic water. เข้าไปข้างในขวด แล้วหาน้ำวิเศษกัน โกคุ Lies. Okay, here I go. โอเค ไปเลย โคลิน Don't you die now. อย่าตายล่ะ โอเค ready go ตอนนี้มันอยู่ในโหลแล้วนะครับผมเอาเลยครับ ไปเลย ซัดมัน เออ continue โอเคไปเลย โอ้เอาใหม่รอบนะฮะ โอเค เบอร์เกอร์นะฮะ go อืม ใครวะอ๋อ ย้ำช้าเองนะฮะ กรงเล็บหมาป่าโอ้นั่นแหละอืม ว้า อีกนิดเดียวเท่านั้นโอเค let's go เฮ้ยเบอร์เกอร์ เจ้าหมาป่านี่น่ารำคาญจริงๆ โอเคแอปเปิลฮะ มีมีห้าฮะ เฮ้ยได้พลังได้คืนชีพหนึ่งครั้ง โอ้ เอาเลย ฮาเมฮาเมฮ่า นิดเดียวเท่านั้น อืม โอเค เรียบร้อยครับ Area clear. Colin, I'm surprised you are not dead. You really are something else. ฉันประหลาดใจที่คุณยังไม่ตาย คุณวิเศษจริงๆ Goku, I can tell, I can tell. I'm not the same person I used to be. ฉันบอกได้ ฉันบอกได้เลย ฉันไม่ใช่คนเดิมที่ฉันเคยเป็น Goku โอเค I'm going to go lay King Piccolo out. โอเค ฉันจะไปไฟกับราชาพิกโกโล Colin, even I decided to bet on you. ฉันตัดสินตัดสินใจที่จะเดิมพันกับคุณ โกคู See you Flying Nimbus แล้วเจอกันไปเลยเมฆสีทอง โคลิน You know something? Goku just might win this. ฉันรู้เขารู้อะไรบางอย่าง โกคูอาจจะชนะครั้งนี้ก็ได้ เอาละครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับ Unicorn Gaming ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ Unicorn Gaming ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ